เอาละค่ะจากผลการสวอปนะคะ รอบที่2นะคะหลังจากที่ ได้ทราบข่าวนะคะ ว่าพี่สมรักเนี่ย ไม่พบเชื้อนะคะนุ้ยก็ได้ไปตรวจเองนะคะ สวอป ของนุ้ยก็จะเป็นรอบที่2นะคะ คราวนี้ ก็ได้เวลา กลับบ้านได้คุณหมอบอกว่า กลับบ้านได้แล้ว ปลอดภัยแน่นอนนะคะสามารถไปอยู่กับลูกได้แล้วเหมือนเดิมนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ลูกๆก็ยังไม่รู้นะคะ ว่าแม่กลับมาหานะคะ แต่คุณพ่อรู้แล้วนะคะคุณพ่อก็เลยเดินมา รับนะคะ นี่นะคะ ไปหาลูก อะไรนะ ปิดแล้วไปหาลูกนะคะ เฮ้ย ผู้ชมช่วยด้วย มีหมูวิ่งตามมา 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 เอาเลยป๊าป๊าเร็ว ป๊าป๊าไม่ได้บอกลูกใช่ไหม เร็วป๊าป๊า นี่นะคะ มาม่าก็สามารถถอดแมสได้แล้วนะคะ
แม่ แม่เราไปอยู่ในห้องน้ำ เจ็บ
เจ็บมือแล้ว
เจ็บตรงนี้
เอาเจ็บตรงนี้เหรอขอโทษค่ะ คิดถึงมาม่าไหม หายใจออกไหม
อ่าฮะ
อ่าฮะ
แม่เราไปอยู่ เราไปอาบน้ำ
เหรอ เอาดูก็โป๊ะสิ
แม่เราไป
เหรอ ไม่ใช่ไปหรอ พอที่บอก
อาพี่ ใครมา อาพี่ใครมา
เห็นปะ
ใครมา อาพี่มาดูใครมา อ๋อ อ๋อ
ใครมา ทำไมดีใจแค่นี้อ่ะ
ปาตรงนี้ปาตรงนี้เดี๋ยวพี่
เขาดีใจกับ bubble มากกว่า
อาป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 าโบโบ
เขาดีใจกับการเป่า bubble มากกว่า
ปาปาปาที่อาพี่เล่น
จ้ะจบ
อันนี้